สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะมาสอนแก้ไขปัญหาสำหรับใครหลายๆคนที่โดนโพสต์ comments สแปมนะคะเช่นเป็นลิงก์ phishing ต่างๆให้ add ไลน์สมัครงานที่เป็นมิจฉาชีพเนี่ยที่เข้ามา comments ใน page ของเรานะคะซึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ย ที่เจอเนี่ยจะเป็น page ที่มีผู้ติดตามสูงๆนะคะแล้วก็มี comments ประเภทที่สมัครงานหรือให้ไปเล่นเว็บพนันหรือกู้เงินหรืออะไรแบบนี้นะคะซึ่งมันตามลบไม่ไหวหรือตามบล็อกไม่ไหวนะคะเพราะว่าบล็อกอันนั้นอาจเดี๋ยวก็ใช้ user นั้นเข้ามาอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเห็นตามเว็บข่าวต่างๆที่มีคนเข้าเยอะๆนะคะเราจะเห็นพวกเนี้ยพวกสแปมพวกเนี้ยนะคะเวลาที่มีใคร comments เนี่ยมันจะใช้บอทนะคะในการตอบ comments แล้วก็แปะลิงก์แบบว่าอยากดูคลิปเต็มได้ที่นี่ หรืออะไรแบบนี้นะคะพวกนี้จะเป็น phishing ทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าไม่ใช่phishing ก็จะเป็น เว็บหลอกลวงให้ไปเล่นพนันออนไลน์หรือให้ไปเป็นแอปกู้เงินต่างๆในพวกนี้นะคะวิธีการของมันเนี่ยก็จะมีหลากหลายด้วยกันส่วนใหญ่ก็จะมาแปะลิงก์นะคะหรือ comments ในโพสต์ที่มีการ comments เยอะๆหรือแชร์สูงๆเพื่อให้คนเห็นนะคะเราก็จะต้องทำการบล็อกนะคะอันนี้เป็น page แบบประสบการณ์ใหม่นะคะก็ให้เราไปที่ page ของเรานะคะ เราก็ ไปที่ตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวอันนี้คือสลับ user มาเป็น page แล้วนะคะ ไปกดที่ตั้งค่านะคะ เสร็จแล้วเลือกไปที่ความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกโพสต์สาธารณะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาตรงในส่วนของควบคุมการควบคุมเนื้อหานะคะ ตรงนี้นะคะตรงนี้เนี่ยเราจะ มีตัวกรองนะคะเปิดตัวกรอง นะแล้วก็ ตรงนี้เราจะต้องระบุนะคะเวลาที่มีใครพิมพ์ที่เราเจอบ่อยๆก็จะมีคำว่าอะไร LINE ใช่ไหม กู้เงินสมัครงานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่ไปให้หมดเลย นะตัวนี้ add ไลน์ สมัครงาน กู้เงิน พนัน คาสิโน อะไรอ่ะ ถ้าเป็น short link อะไรพวกเนี้ยคือก็ใส่ URL พวก short link พวกนี้ไปเลยก็ได้นะคะแบบไม่ให้วาง เนี่ยที่มีคำเนี้ย เราก็ จะ บล็อกไปเลย ไม่ให้วาง ลิงก์พวกคือพวกนี้ส่วนใหญ่มันก็จะมาในรูปแบบเว็บย่อลิงก์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ อาจจะ แบนไปเลย s.so อันนี้มีอะไรอีกเมื่อกี้ที่เราเข้า ของข่าวสด เนี่ยเวลาที่เราแบบเปิดดู comments เห็นไหมคะมันจะเป็นแบบว่า short URL อย่างเงี้ย เราแบบบล็อกเลย สนใจติดต่อ ทำงาน อยู่ที่บ้าน ที่บ้านเพิ่มเพื่อน add friend add friend line.me อะไรประมาณนี้นะคะก็คือเวลาเจอเราก็จะเพิ่ม keyword เข้าไปเพื่อที่จะ ไม่ให้มัน เรียกว่าอะไรนะ เข้ามา วางลิงก์นะคะหรือ comments ใน keyword ต่างๆอันเนี้ยเพื่อที่จะ ไม่ให้ page ของเราเสียหายแล้วคนอื่นเนี่ยโดนหลอกลวงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้แล้วก็กดบันทึกอันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างของคนอื่นก็อาจจะมีเยอะกว่านี้นะคะ ลองทำดูนะคะอันนี้ก็เปิดตัวกรองนะคะ เปิด ก็คือกรองอันนี้เขากรองคำหยาบคายสำหรับอเมริกันเท่านั้นนะ แต่ว่าอันเนี้ยที่เราจะควบคุมเนื้อหาเราต้องแท็กไปให้ระบบมันรู้ว่า คำแบบเนี้ยไม่สามารถที่จะโพสต์ได้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ยังไงก็ลองไปเพิ่มตรงนี้ดูนะคะ เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้คนเข้ามาวางลิงก์พวกสแปมหรือฟิชชิ่งต่างๆนะคะ